รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Kids Diary วันนี้ เราจะพาเพื่อนๆหนีจากความวุ่นวายมาเปิดหูเปิดตากันบ้างนะคะ ซึ่งมันก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่ค่ะ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียว แต่จะเป็นที่ไหนนั้นตามน้องๆทั้งสองคนของเราไปเลยดีกว่า
สวัสดีครับอยู่กับกายครับ
สวัสดีค่ะ ฟอนเซตค่ะ
ฟาเซสรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน
ไม่รู้สิคะ แต่มันดูเหมือนฟาร์มเลยนะคะ
ใช่แล้วฟาเซสเพราะที่นี่คือฟาร์มโชคชัยนั่นเอง
โหงั้นที่นี่ก็ต้องมีวัวเยอะแยะไปหมดเลยมั้ง
แน่นอนสิน้องฟาเซสนอกจากที่นี่จะมีวัวเยอะแยะแล้วยังมีกิจกรรมต่างๆให้เราได้ทำอีกมากๆเลยนะ
โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลยพาฟาเซสมาเปิดโลกที่นี่ไปเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ไปกัน
ไปกันเลยวู้ เย้
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงฟาเซสพี่ที่จะพาเราไปทำกิจกรรมต่างๆ
อืม
พี่ครับผมรู้มาว่าฟาร์มโชคชัยมีทั้งวัวการขี่ม้าสวนสัตว์แล้วก็การแสดงต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยครับ
จริงเหรอคะ
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันเหรอครับ
โอ้โฮวันนี้เนี่ยที่ฟาร์มมากมายเลยนะคะกิจกรรมที่เราจะไปทำกันนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้านะคะที่โรงคาวบอยมีโชว์คาวบอยด้วยนะคะแล้วก็ไปที่สวนสัตว์มีกิจกรรมป้อนอาหารสัตว์นะคะแล้วก็โชว์ความน่ารักของสัตว์แสนรู้นะคะแล้วก็ทำไอศกรีมนะคะและที่สำคัญเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปรีดนมวัวด้วย
หนูไม่เคยรีดนมวัวเลยค่ะ มันเป็นยังไงอะคะ หนูมีแต่ได้ป้อนนมวัวค่ะ
โอ้โฮ
หนูยังไม่เคยรีดเลย
อา เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวพี่จะพาไปรีดนมเลยจากเต้าของแม่โคเลยค่ะ
เย้
เย้ไปกันเลยครับ
เย้
ไปเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
ไปเลย ไม่เคยเลยเลย
ที่ฟาร์มโชคชัยก็เป็นสถานที่ที่มีกิจกรรมสนุกๆให้กับนักท่องเที่ยวมากมายไม่จำกัดวัย พูดง่ายๆก็คือน้องๆสามารถมาเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัว รับรองว่าสนุกกันได้ทุกคนแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการสาธิตวิธีรีดนมวัว ขี่ม้า ให้อาหารสัตว์ รวมไปถึงโชว์ต่างๆอีกเพียบ แต่น้องกายและน้องฟรานเซสจะพาไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง ต้องรอชมกันค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปกันที่โรงรีดนมกันนะคะ
โอ้ ถึงแล้วโอ้โหใหญ่มากตัวใหญ่มาก
นี่โรงรีดนมไปแล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ถึงแล้วตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นค่ะ
พูดตรงๆไม่เคยเห็นวัวเลยเนี่ย
จริงเหรอ
แล้ว แล้วก่อนที่จะรีดเราต้องทำอะไรอะคะ
อ๋อก่อนที่จะรีดนมใช่ไหมเห็นไหมคะแม่โคทุกตัวตรงนี้ค่ะก่อนจะรีดนมก็เหมือนกับพวกเราเลยนะแม่โคต้องเดินผ่านอุโมงค์สเปรย์ก่อน
วัว ตรงนู้นใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่อยู่ข้างหลังค่ะแล้วหลังจากนั้นแม่โคก็จะมาอาบน้ำนะคะแล้วก็ล้างกีบเท้าเห็นไหมคะแม่โคจะมีกีบเท้าอยู่ล้างทำความสะอาดแล้วเขาก็จะมายืนประจำซองตรงนี้ค่ะ
ค่ะแต่ทุกวัวทุกตัวเหรอคะที่จะมีนมหรือว่า
ไม่ทุกตัวหรอกค่ะนะคะแม่โคที่จะมีน้ำนมได้ก็คือแม่โคต้อง ตั้งท้องแล้วนะคะมีลูกโคออกมาแล้วแม่โคถึงจะมีน้ำนมให้เรารีดได้
แล้วทำไมถึงวัววัวบางตัวมันจะอ้วนแต่น้ำยนน้ำนมมันไม่หยดออกมาค่ะแต่บางตัวที่มันผอมอะค่ะน้ำน้ำนมก็จะหยด
อ่าอย่างสมมุติว่าเห็นไหมคะแม่โคตัวนั้นนะคะมีเต้าที่ใหญ่แล้วน้ำนมก็หยดแสดงว่าตัวนั้นน่ะน้ำนมเยอะมากๆก็แสดงว่าเขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะน้ำนมก็เลยออกมาเยอะก็เลยต้องหยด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 ออกมาก่อน
อ๋อค่ะ งั้นเราไปรีดนมดีกว่าค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะคะพี่ปาก็พร้อมงั้นเราไปกันเลยค่ะ
ไปเลยไปรีดแล้ว
ค่ะ
ช่วงหน้าน้องกายและน้องฟรานเซสจะพาเพื่อนๆไปลองรีดนมวัวกัน ดูท่าทางทั้งสองคนคงจะสนุกไม่เบาเลย ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงสักครู่เดียวค่ะ